โอ้มากินแล้วนะ มาลุมกินเต็มเลย
โอ้เต็มเลย
ดูดิไก่แบบ เออนี่กินแล้วกินแล้วเออสวัสดีครับวันนี้น้องโมเดลจะเอารถดั้มเข้าไปให้ข้าวปุ๋ย <laughs> รถดั้มเข้าไปให้ข้าวไก่ ในล้าวนี่เฮ้ยคนขับรถรถดั้มกิ้งแล้วไก่เขากำลังรอจะกินข้าวดูซิว่าไก่จะตกใจไหม เลยต้องมีคุณแม่ประกบไปนะครับเพื่อไม่ให้รถดั้มล้มโอ้ยกิ่ง
ไม่
เดี๋ยว
ไม้ติด
โอ้อุปสรรคเยอะจริงๆเลยอ่ะ
โอ้อุปสรรคเยอะมากอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่เปิดประตูก่อน
นะครับ วันนี้พามาบุกอันเนี้ย เขาเรียกอะไรนะ พ่อบอกว่าเป็นสัตว์อะไรอะ
สัตว์ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เลยนะ
ใช่ไหม มาดูสิมันเป็นยังไงเยอะแค่ไหนเนี่ย
นี่โอ้รอรถดำติด
ว้า
นะว่าแล้วเอาเอาข้ามไปเลยนี่มาแล้ว
น้ำแก้วนั้นใจ
เอาวิ่งมาเต็มเลยดูดิ เอาละเดี๋ยวคอยดูนะดูสิไก่จะกล้าเข้าไปกินข้าวในในท้ายกระบะดำไหมอ่ะแม่ลองใส่ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนก่อน
แม่มีวิธีใช่ไหม
นี่หนึ่งช้อนเดี๋ยวไก่วิ่งมาลุมเลยนะโอ้โหโอ้
โอ้โห
มากินแล้วนะ มาลุมกินเต็มเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถไปเลย
ค่อยๆค่อยๆจูงไปไก่จะได้เดินตามค่อยๆจูงไปไอ้ไก่งงเว้ยเฮ้ยเอ้ยหายไปไหนข้าวหาย
เดี๋ยวมานี่
ไก่งงเลยเอารถดำจอดให้ไก่กินข้าวก่อน มาไหมไก่เดินตามไปกินข้าวไหม เอ๊ะ
อ้าวไก่ไม่เคย
ไก่งง เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเอ๊ะจะกินนี้ไม่กินดีนะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ย เอ๊ะกินไหมเอ๊ะตกใจเอ๊ะกล้ากล้ากลัวๆอยู่ <laughs> เอาไงดีน้องโมเดลดูดิไก่แบบ เออ อ่ะเดี๋ยวลองขับรถไปหาแม่ดิเอาไก่จะกินอ้าวรถหนีไปอีกแล้วเอารถขนข้าวโพดหนีไปแล้ว ไก่ทำไงดี
เอ๊ะไก่เดินมา อ้าวไก่มันเดินตามแม่อ่ะ
ไก่เดินตามแม่ไงไก่
ไก่เดินตามกระถางเนี่ย
ไก่เดินตามก็ถังข้าวนี่กินแล้วกินแล้วเออเอาเซต หนึ่งตัวรู้จักวิธีกินโอ้ลุมใหญ่เลย โอ้โอ้ตัวไหนกล้าก็ได้กินนะดูดิดูดิ
ตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวหยุดที่วิ่งไปอีกแล้วเดี๋ยวดูดิจะวิ่งไปกินตรงเดียวไหม โอ้รถขนข้าวไม่ล้อไก่เลยย้อน ไปแล้วนี่ตัวนี้เขารู้จักไงเขารู้ไงว่ามีข้าวกินเขานำตัวอื่นไปกินโอ้เขานำตัวอื่นไปกินเต็มเลยโอ้นู่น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 
อย่างนี้เดี๋ยวมาอย่างนี้ดูสิเฮ้ยเฮ้ยมาเปล่าวะ
อ้าวอ้าวไก่งงอีกแล้วอ้าวอะไรเนี่ยข้าวโพดวิ่งได้
เฮ้ย เฮ้ยข้าวโพดวิ่งได้
ไก่บอกข้าวโพดมันวิ่งได้ไง โอ้ดูสิ
นี่เลย
โอ้กินใหญ่เลย
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหน
เอ้าข้าวโพดหนีอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งตามวิ่ง ตาม
เออข้าวโพดหนีไปเรื่อยเลย
เฮ้ยแม่ไก่วิ่งตาม
แม่ไก่วิ่งตามมาแล้ว แม่ไก่บอกโหทำไมรถข้าวโพดวิ่งไปไวจัง
เดี๋ยวให้เจยุนกิน
เดี๋ยวมางี้ดิมานี่เดี๋ยวมามาเรียบเรียบ
เอาเดี๋ยวต้องจอดก่อนเดี๋ยวต้องขับ ขับขับดูทางด้วยถ้าเกิดรถข้าวโพดคว่ำนี่ไม่ทันไก่เลยนะ <laughs> ไม่ได้เก็บแล้วไก่ดักหน้าเต็มเลยเอาจอดไหนลองจอดให้ไก่กินดิ
แล้วพ่อไก่มาเนี่ยนั่งทางนี้กินข้าว
เอาจอดก่อน ไก่ยังไม่รู้ไงว่าข้าวโพดอยู่หลังรถ
น้องกุ๊กมาไหมเอ่ย น้องกุ๊กไก่น้องกุ๊กไก่กินข้าวไหมครับ
นี่กำลังจ้องจ้องมองมองอยู่
วันนี้มีอาหารมาส่งครับ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
น้องกุ๊กไก่กินไหม
อยู่นิ่งๆก่อน อยู่นิ่งๆกันก่อนอยู่นิ่งๆกันก่อนเฮ้ยนี่กินด้วยกินด้วย
กินด้วย
เอ้ย
ใช่ นี่เป็นคนขับ
เดี๋ยวเป็นคนขับ
เดี๋ยวเป็นคนขับโอ้นี
เอามาเสิร์ฟเอามาขายเหรอ
่ กินเลยด้วย
อ่ะเอาว่าไก่ให้ไก่กิน
นี่ตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
น้องกุ๊กไก่
บริการรถส่งข้าวโพดอุ้ยไก่ตกใจ
เอ้ยตกใจ
ไก่ตกใจวิ่งหนีหมดเลย
น้องกุ๊กไก่สนใจก็พ่อแล้วด้วยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยไป
วิ่งหนีไปหมดเลย
ไปตรงนู้นดีกว่า
เอาไปจอดตรงไหนต่อเอาไปจอดตรงไหนต่อ
นู้ แทมแทมแถมแทมแทมไปแล้วไปแล้ว
อ๋อไปอีกแล้วครับรถตอนนี้วิ่งมาส่งไก่รถดำรถดำเขา